ไอเรเอ้ย มึงกล้าเอาขยะแบบนี้มาให้กูดูเหรอวะ ที่เขี่ยบุหรี่คริสตัลหนาหนัก ปลิวแหวกอากาศไปอย่างรวดเร็ว เสียงกระแทกดังปึกเข้าที่ไหล่ของจ่าสิบเอกโกศลจ่ากองร้อยผู้มีประสบการณ์โชกโชน ก่อนจะร่วงลงไปกลิ้งอยู่บนพื้นบุพรม ขี้เถ้าและเศษบุหรี่กระจายเกลื่อนกราด ข้า ขอโทษครับท่าน จ่าโกศลไม่กล้าแม้แต่จะร้องโอดครวญ เขาทำได้เพียงรีบก้มหัวลงทันที แม้จะเป็นทหารชั้นประทวนที่รับราชการมานานกว่าโสธรรมปี แต่ต่อหน้าชายที่อยู่ตรงหน้า เขากลับรู้สึกตัวเล็กยิ่งกว่าพลทหารใหม่เสียอีก พลตรีสมศักดิ์ดี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามลุกพรวดขึ้นจากโซฟาด้วยท่าทางฮึดฮัด พุงที่ยื่นล้ำออกมาทำให้กระดุมเสื้อเครื่องแบบทหาร ดูเหมือนจะปริขาดได้ทุกเมื่อ เขากวาดเอาปึกใบเสร็จบนโต๊ะทำงานขว้างใส่หน้าจ่าโกศลจนกระจัดกระจาย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าสุดสัปดาห์นี้กูมีนัดตีกอล์ฟแล้วนี่อะไร บอกว่าไม่มีงบเปลี่ยนกริปไม้กอล์ฟเหรอ ไอ้จ่า มึงกินข้าวหลวงจนสมองฝ่อหรือไงวะ งบดำเนินงานกองพันมีไว้ทำไม กูปิดตาข้างหนึ่งให้พวกมึงโกงกินกัน ก็เพื่อให้มึงเอามาใช้ในเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เสียงตวาดของสมศักดิ์ดิดังสนั่นไปทั่วห้องทำงาน แม้แต่ทหารคนสนิทที่รออยู่ข้างนอก ยังต้องกลั้นหายใจด้วยความกลัว จ่าโกศลกัดริมฝีปากที่สั่นเทา ท่านครับ งบกองพันถูกดึงไปใช้เป็นค่าเลี้ยงสังสรรค์คราวที่แล้วจนหมดแล้วครับ ไม่มีรายการไหนให้ดึงได้อีกแล้ว ถ้าหน่วยจเรทหารบกมาตรวจเจอพวกเราเดือดร้อนแน่ครับ มึงกล้าย้อนกูเหรอ จเรทหารบกแล้วไง มึงรู้ไหมว่าใครเป็นใคร หัวหน้ากองสารวัตรทหารนั่นรุ่นน้องเตรียมทหารกูเอง ใครจะกล้ามาแตะกู สมศักดิ์ระเบิดอารมณ์ออกมา เขาถอดรองเท้าแตะแล้วเตะเข้าที่หน้าแข้งของจ่าโกศลอย่างแรง จ่าโกศลคลางออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวด แต่ยังคงยืนตัวตรงไม่ไหว ติง สมศักดิ์หอบหายใจถี่พลางหยิบน้ำแร่จากตู้เย็นมาดื่มอักๆ ฟังให้ดี มะรืนนี้จะมีพิธีรับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ห้าคนใหม่ ใหญ่ผู้หญิงนั่นมาจากหน่วยรบพิเศษรบพศสามเขาว่ากันว่าเขี้ยวลากดินน่าดู กูจะยอมให้ยายนั่นข่มตั้งแต่วันแรกไม่ได้ กูต้องไปโชว์ฝีมือกอล์ฟหักหน้ายายนั่นที่สนามวันหยุดนี้ แต่ถ้าไม่กอล์ฟกูสภาพเฮงสวยแบบนี้กูจะดูดีไหม ไม่ครับท่าน รู้แล้วก็ไสหัวไป มึงจะไปเอาเงินค่ารักษาเมียมึงมา หรือเงินค่าเทอมลูกมึงมาจ่ายกูไม่สน วันนี้กริปไม้กอล์ฟกูต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นท็อปให้หมด แล้วเอาไปใส่ท้ายรถกูไว้ ไม่อย่างนั้นการพิจารณาต่ออายุราชการของมึงปีนี้ เตรียมตัวดับอนาถด้วยมือกูได้เลย เข้าใจไหม สายตาของสมศักดิ์ดีเต็มไปด้วยความโลภและอำมหิต จ่าโกศลกำหมัดแน่นจนเล็บแทงเข้าไปในฝ่ามือ เขาเพิ่งกู้เงินมาเพื่อจ่ายค่าผ่าตัดเมียที่ป่วยหนัก แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก รับทราบครับ ผมจะจัดการให้ครับ เมื่อจ่าโกศลเดินออกจากห้องไปเหมือนคนขวัญเสีย สมศักดิ์ก็แค่นหัวเราะออกมา อืม พวกหนูตะเภาพวกนี้ต้องบี้ให้หนัก ถึงจะยอมฟังคำสั่ง เขาหยิบเหล้านอกราคาแพงออกมาจากลิ้นชักโต๊ะ รินของเหลวสีทองลงในแก้วพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ของค่ายทหารในกาญจนบุรีปรากฏสู่สายตา พลโทหญิงกนกวรรณงั้นเหรอ โลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะ ที่ให้ผู้หญิงมาคุมกองทัพภาคใหญ่พวกหน่วยรบพิเศษที่เคยล่า แต่ผู้ก่อการร้ายจะมาคุมกองทัพใหญ่ได้ยังไง ตลกสิ้นดีในเมื่อมึงก้าวเข้ามาในถิ่นกู กูจะรับน้องให้สะสมเลย สมศักดิ์หัวเราะร่า พลางกระดกเหลาเข้าปาก รสแอลกอฮอล์ที่แผดเผาทำให้เขารู้สึกฮึกเหิม เขาเชื่อมั่นอย่างที่สุดว่าเขาคือราชาของพื้นที่นี้ อย่างน้อยก็จนกว่าผู้หญิงคนนั้นจะปรากฏตัวในเช้าวันพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ณ ลานอเนกประสงค์กองบัญชาการกองทัพภาคที่ห้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดเหมือนก่อนพายุจะเข้า ท้องฟ้าสีเทาหม่นและลมหนาวปลายปีพัดผ่านแถวทหารนับพันที่ยืนนิ่งสงบ ทหาร ตรงเสียงสั่งการดังก้อง ขบวนรถประจำตำแหน่งสีดำแล่นเข้ามายังปะรำพิธีอย่างช้าๆ ทุกสายตาจับจ้องไปที่รถคันนั้น เมื่อประตูเปิดออกผู้หญิงคนหนึ่งก้าวลงมา พลโทหญิงกนกวรรณแม่ทัพภาคหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นอดีตหัวหน้าทีมต่อต้านการก่อการร้ายจากหน่วยรบพิเศษชื่อดัง ดาวสามดวงบนบ่าวเหนือชุดเครื่องแบบเต็มยศสาทอประกายเย็นเยียบ เธอมีรูปร่างที่ปราดเปรียวและแข็งแกร่งเกินกว่าวัย สี่สิบหก ปี ใบหน้าของเธอไม่มีร่องรอยของการลังเล มีเพียงแววตาที่เปี่ยมไปด้วยตระกะอันเยือกเย็นประดุจพญาเหยี่ยวที่จ้องมองเหยื่อ เมื่อเธอก้าวขึ้นบนแท่นพิธี บรรยากาศรอบข้างดูหนักอึ้งขึ้นมาทันที พลตรีสมศักดิ์ดีและบรรดาผู้บัญชาการหน่วยในสังกัด ยืนเรียงแถวอยู่ด้านข้าง สมศักดิ์ดียืนพักขาอย่างจองหองพลาง กวาดสายตามองกลกวนรันอย่างดูแคลน หน้าตาอย่างกับดาราจะไปคุมทัพได้ยังไง มีมีเอ็นเมียของเนีย ราวกับกนกวรนานใจเขาออก สายตาของเธอหยุดนิ่งที่เขาเพียงชั่วครู่ แม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาที แต่สมศักดิ์ดิกกลับรู้สึกเย็นสันหลังวาบจนต้องแซงทำเป็นกระแอมไอ กนกวรันนะรับการเคารพด้วยท่าทางที่เป๊ะตามระเบียบยิ่งกว่าตำราเล่มไหนๆ เธอก้าวไปหน้าไมโครโฟนโดยไม่มีสคริปต์ในมือ สวัสดีทหารหาญแห่งกองทัพภาคที่ห้าทุกคนข้าพเจ้าพลโทหญิงกนกวรรัน น้ำเสียงของเธอไม่สูงนักแต่แหลมคมดุจเข็มที่แทงทะลุโสตประสาท ข้าพเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นแม่ที่ใจดีของพวกคุณแต่ข้าพเจ้ามาในฐานะผู้บัญชาการในสนามรบทหารที่เป็นลูกน้องของข้าพเจ้าต้องเป็นนักรบที่พร้อมจะปักมีดเข้ากลางหัวใจศัตรูและบดขยี้กระดูกของพวกมันเมื่อมีการรุกรานเท่านั้นถึงจะมีคุณสมบัติเพียงพอ ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วลานพิธี กองทัพภาคที่ห้าคือแกนหลักของแสนยานุภาพทหารบกเราแข็งแกร่งแต่เหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดก็หักได้ง่ายที่สุด หากภายในมันผุกร่อนด้วยสนิม กนกรันหันหน้าไปทางที่สมศักดิ์ได้ยืนอยู่ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้มีกลิ่นเน่าเหม็นในกองทัพของข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นพลทหารนายทหารประทวนนายทหารสัญญาบัตร หรือแม้แต่ระดับนายพล คำว่านายพละถูกเน้นเสียงอย่างหนักแน่นคิ้วของสมศักดิ์ดิกระตุกทันที ยายนี่พูดกระทบกูเหรอเขาหน้าแดงด้วยความโมโห วินาทีที่คุณประนีประนอมกับการคอร์รัปชันคุณไม่ใช่ทหารแต่คือหัวขโมยภาษีประชาชนและข้าพเจ้าจะไม่ร่วมรบกับพวกหัวขโมยเด็ดขาด คำปราศรัยรับตำแหน่งสั้นแต่ทรงพลังไม่มีคำทักทายที่เยินเย่อหรือคำหวานหูมันคือการประกาศสงคราม หลังพิธีจบลงมีงานเลี้ยงน้ำชาในห้องประชุมของกองบัญชาการบรรยากาศภายนอกดูชื่นมื่นแต่ภายในกลับมีการปะทะทางอารมณ์อย่างรุนแรง พลตรีสมศักดิ์ดิเดินเข้าไปหากนกวรรณด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์โดยมีทหารคนสนิทถือขวดเหล้าราคาแพงตามหลังมา ท่านแม่ทัพครับคำปราศรัยเมื่อครู่น่าประทับใจมากครับสมกับที่เป็นศิษย์เก่ารบพิเศษจริงๆใจถึงพึ่งได้ น้ำเสียงของสมศักดิ์แฝงไปด้วยการประชดประชันเขาอายุมากกว่ากนกรันถึงแปดปีและรับราชการมานานกว่าแม้ยศจะต่ำกว่าแต่เขาถือว่าตนเองคือรุ่นพี่ ท่านสมศักดิ์ดิกองพลที่สามคงยุ่งอยู่กับการภารกิจชายแดนขอบคุณที่สละเวลามาร่วมงานนะกนกวนตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉยเบื้องหน้าเธอมีเพียงแก้วน้ำเปล่าใบเดียว แหม วันมงคลแบบนี้จะดื่มแต่น้ำเปล่าได้ยังไงครับ นี่เหลาสามสิบปีที่ผมเก็บไว้อย่างดีดื่มสักแก้วเถอะครับถือเป็นการรับน้องใหม่ สมศักดิ์พยายามขยันขยอส่งแก้วเหล้าให้ ทุกสายตาในห้องประชุมจับจ้องมาที่ทั้งคู่กนกรันไม่รับแก้วแต่เธอกลับยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู ตอนนี้เวลาหนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์นอน ครับ ผู้บัญชาการที่ต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินตลอดเวลา กลับมาชวนดื่มเหล้าตั้งแต่ก่อนเที่ยงนี่คือธรรมเนียมของกองพลที่สามงั้น หรือ ห้องประชุมเงียบกริบเหมือนโดนน้ำเย็นจะสาดใส่ หน้าของสมศักดิ์ดิบบิดเบี้ยวด้วยความอับอาย ท่านแม่ทัพครับทำไมเป็นคนไม่มีความยืดหยุ่นแบบนี้ล่ะครับ วันแบบนี้แก้วเดียวคงไม่ ความยืดหยุ่นงั้นหรือกนกวันค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ แม้เธอจะตัวเล็กกว่าสมศักดิ์ดิแต่แรงกดดันที่แผ่ออกมากลับข่มเขามิด ถ้ามีหน่วยรบพิเศษข้าศึกแทรกซึมเข้ามา ท่านจะใช้ความยืดหยุ่นรับมือด้วยไหม ข้าพเจ้าไม่ดื่มเหล้าและข้าพเจ้าไม่ต้อนรับผู้บัญชาการที่ส่งกลิ่นเหล้าหึ่งต่อหน้าข้าพเจ้าด้วย เอาขวดเหล้านี่ไปให้พ้นหน้าเดี๋ยวนี้ สมศักดิ์ดิ้นหน้าแดงก่ำด้วยความอับอายขายขี้หน้าต่อหน้า เหล่านายทหารใต้บังคับบัญชาจำนวนมาก เขาวางแก้วลงด้วยมือที่สั่นเทา รับทราบครับท่านแม่ทัพ ถ้าท่านต้องการแบบนั้น ผมคงคิดน้อยไปเอง เขาก้มหัวลงแต่สายตาที่จ้องมองกนกวนรัน กลับอาฆาตแค้นดุจจงงูพิษ ฝากไว้ก่อนเธออีตัวดี ดูซิว่าจะยิงได้นานแค่ไหน พื้นที่กาญจนบุรีนี่มันคือทุ่งกับระเบิดสำหรับมึง ก้าวพลาดแม้แต่ก้าวเดียว กูจะสงเคราะห์ให้มึงไม่เหลือแม้แต่ซาก ในมุมหนึ่งของห้องประชุมจ่าสิบเอก เดชา จ่าจังหวัดกองทัพภาคที่ห้าเฝ้ามองเหตุการณ์นี้อย่างเงียบๆ ชายผู้มีใบหน้ากร้านแดดและรอยเหี่ยวย่นลึกคนนี้สัมผัสได้ทันที สงครามเริ่มขึ้นแล้วสินะ เดชารู้จักคนอย่างสมศักดิ์ดีๆ เขาคือมนุษย์ที่เจ้าเล่ห์และพยาบาทดุจงูที่ไม่เคยลืมความแค้น และเขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกเอาคืนแน่นอน คืนนั้น ณ บ้านพักผู้บัญชาการกองพลที่สาม สมศักดิ์ได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดลำลอง นั่งอยู่บนโซฟาพลางคุยโทรศัพท์ ครับท่าน S S ชัยวัฒน์ผมเองครับสมศักดิ์ดิแหมไม่เป็นไรครับ เรื่องที่ช่วยฝากลูกคนรองเข้าทำงาน ผมไม่ลืมพระคุณแน่นอนครับ เออ คือเรื่องแม่ทัพคนใหม่ครับ ใช่ครับยายกลกวาลานนั่นแหละหยิ่งจองหองคุยไม่รู้เรื่องเลย ผมว่ายายนี่อวดดีเกินไป เดี๋ยวคงสร้างเรื่องแน่ครับ บีบครับอ้อผมเตรียมจัดการอยู่แล้วครับ แต่ยายนี่ดูจะแม่นเรื่องจเรตหารบกมาก ผมอยากให้ท่านช่วยจุดกระแสทางคณะกรรมาธิการทหารหน่อยครับ ว่าผู้หญิงคนนี้ใช้อารมณ์คุมทัพ บีบคั้นลูกน้องอะไรทำนองนี้ครับ เมื่อวางสายสมศักดิ์ดีโยนโทรศัพท์ลงบนโซฟาอย่างพอใจ จ่าโกศล เหลากับกับแกล้มได้หรือยัง จ่าโกศลรีบวิ่งออกมาจากครัวพร้อมถาดที่มีเหลานอกและซาซิมิราคาแพงใบหน้าของจ่าหมองคล้ำเหมือนคนอมทุกข์เงินค่าผ่าตัดเมียที่เขาเอาไปจ่ายค่าเปลี่ยนกริปไม้กอล์ฟให้สมศักดิ์ดีเมื่อกลางวันทำให้เขารู้สึกเหมือนใจจะขาด รินเหลาสิสมศักดิ์ได้เอนตัวนอนบนโซฟาพาดเท้าบนโต๊ะ จ่าโกศลคุกเข่าลงรินเหลา มึงมีเพื่อนอยู่กองกำลังพลทัพภาคใช่ไหม ครับ จ่าวิทย์ครับ ดีพรุ่งนี้ไปคุยกับไอ้วิทย์ให้มันคอยรายงานความเคลื่อนไหวของยายกนกวรรณมาให้หมด ยายนั่นไปเจอใครกินข้าวที่ไหนหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำกี่ครั้งกูต้องรู้หมดเข้าใจไหม ท่านครับนั่นมันผิดระเบียบรักษาความปลอดภัยแล้วเพื่อนผมอาจจะเดือดร้อน มึงกล้าเถียงกูอีกแล้วเหรอเพี้ย ฝ่ามือของสมศักดิ์ดีฟาดเข้าที่แก้มของจ่าโกศลอย่างแรงจนหน้าหัน เพื่อนมึงเดือดร้อนมันสำคัญกว่ากูต้องหลุดจากตำแหน่งหรือไงมึงลืมไปแล้วเหรอว่าใครช่วยให้มึงผ่านการประเมินรอบที่แล้วจะเนรคุณกูเหรอ เปล่าครับ ขอโทษครับ สั่งอะไรก็ทำไปหมาที่เจ้าของสั่งให้เห่ามันก็ต้องเห่าสั่งให้กัดมันก็ต้องกัด สมศักดิ์ดีหัวเราะพลางจิบเหล้าที่จ่าโกศลรินให้จ่าโกศลก้มหน้ามองพื้นมือที่กำแน่นสั่นสะท้านด้วยความอัปยศและโกรธแค้นแต่ภาพของเมียที่ป่วยและลูกสาวตัวน้อยสองคนทำให้เขาต้องก้มหัวยอมจำนนอีกครั้ง แต่สมศักดิ์ไม่รู้เลยว่าในวินาทีนั้นณห้องทำงานที่มืดมิดของกองบัญชาการกองทัพภาคพลโทหญิงกนกวรรณกำลังจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างตั้งใจ บนโต๊ะของเธอมีเอกสารการเบิกจ่ายงบประมาณของกองพลที่ สาม บันทึกการใช้รถหลวงของสมศักดิ์และรายชื่อคนเข้าออกบ้านพักผู้บัญชาการกองพล วงกลมสีแดงถูกเขียนทับลงบนกระดาษอย่างหนาหนัก พลตรีสมศักดิ์ดัชนีคอร์รัปชันอันตรายเป้าหมายกำจัดลำดับแรก กลกวนพึมพำเบาๆขณะมองออกไปที่ทิวเขาที่มืดมิดของกาญจนบุรี เริ่มการล่าได้ เธอยกหูโทรศัพท์ขึ้นหัวหน้าจเรทหารภาคพรุ่งนี้ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เอ็น เตรียมรายชื่อเจ้าหน้าที่จเรทหารที่จะส่งไปตรวจสอบกองพลที่ สาม ให้ข้าพเจ้าขอคนที่ตรงฉินที่สุดและไม่ประนีประนอมแล้วติดต่ออดีตหัวหน้าแผนกข่าวกรองที่เคยอยู่หน่วยรบพิเศษกับข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าต้องการความช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวนิดหน่อย กนกวรรณวางสายพร้อมรอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏที่มุมปากค่ำคืนของกองทัพภาคที่ ห้า กำลังดำเนินไปแต่สงครามของเธอเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น เตรียมตัวไว้ให้ดีสมศักดิ์ สวรรค์จอมปลอมที่แกเสวยสุขอยู่ มันจะกลายเป็นนรกในชั่วพริบตา